นี่เธอ
ฮะ คุณลูกค้าทำอะไรคะเนี่ย
ก็แหกตาดูสิเนี่ย น้ำหอมที่เธอขายให้ฉันอะเป็นของปลอม
เออ ร้านเราไม่เคยขายของปลอมนะคะ
ยังจะมาเถียงอีกฉันใช้ดูก็รู้แล้วว่ามันของปลอมแหกตาดูซะบ้าง
ร้านเราไม่ได้ขายของปลอมจริงนะคะ คุณลูกค้าเช็คบาร์โค้ดดูก็ได้ค่ะ
ฉันไม่สนใจบางโค้งบาร์โค้ดเลยหรอกนะ ฉันใช้ดูฉันก็รู้แล้วเอาเงินคืนมา
แต่คุณลูกค้าเปิดใช้แล้วนะคะทางร้านคืนเงินให้ไม่ได้หรอกค่ะ
พูดไม่รู้เรื่องเลยไงยังจะมาเถียงอีก เป็นพนักงานกระจอกกระจอกหัด จำใส่กะโหลกไว้ด้วยนะว่าลูกค้าคือพระเจ้า
แต่ว่า ทางร้านไม่สามารถคืนเงินได้จริงๆนะคะ
ไปเรียกผู้จัดการมา
อย่าให้เรื่องถึงผู้จัดการเลยนะคะฉัน ฉันฉันคืนเงินให้ก็ได้ค่ะ
ก็แค่เนี้ย ให้พูดอยู่ได้ตั้งนาน นี่ พนักงานอย่างเธอเนี่ยนะจำไว้ด้วยลูกค้าคือพระเจ้า
ค่ะ
อ่ะ สแกนเงินคืนมา เธอควรจะขอบคุณฉันนะ ที่ฉันไม่ฟ้องร้องเธอ วันหลังก็หัดบริการให้มันดีๆหน่อย
ค่ะ
มิว เป็นไรอะทำไมทำหน้าแบบนั้นอะ
ก็ลูกค้าคนเมื่อกี้อะสิ เอาเงินค่าข้าวฉันไปหมดเลยอะกินได้อีกหลายวันเลยนะน่ะ
ฮะนี่แกบอกนะว่าเขาขโมยเงินแกอะ
ไม่ใช่หรอก เขาหาว่าน้ำหอมที่ร้านเป็นของปลอมอะ แล้วก็ ยังมาขอเอาเงินคืนทั้งที่เปิดใช้ไปแล้วด้วยนะ
ไหนแกลองเล่าสิ งั้นเอาอย่างนี้ ถ้าแกเลิกงานแล้วอะเดี๋ยวไปเจอกันร้านเดิมฉันจะช่วยแกเอง คิดมาก
ก็ ป้าเขาอะ มาหาว่าน้ำหอมร้านฉันเป็นของปลอม แล้วก็มาขอเงินคืนทั้งที่เต็งก็ใช้ไปแล้วอะแล้วยังเอาน้ำหอมมาฉีดหน้าฉันอีกนะ ฉันก็อยู่ของฉันดีๆอะ
ฉันมีวิธีละ เอาเป็นว่าแกรอรับเงินคืนแบบสวยๆได้เลย ต้องคิดมากหรอกเดี๋ยวมื้อเนี้ยฉันเลี้ยงแกเอง
ขอบใจนะแก
เป็นไรหรอก
มีมีแมลงสาบในจานอาหารฉันน่ะเกิดอะไรขึ้นคะก็ดูสิแมลงสาบอยู่ในอาหารฉันน่ะโอ๊ยตายละอี สกปรกโอ๊ยถ่ายรูปลงโซเชียลดีกว่า
ฉันว่านะ ป้าเขาต้องทำแบบนี้ทุกร้านแน่เลยอะ
ขอโทษด้วยนะคะ เป็นความผิดของทางร้านเองค่ะ เดี๋ยวฉันคุยกับผู้จัดการให้นะคะ เปลี่ยนเมนูให้ฉันใหม่เลย เธอคงไม่อยากให้คลิปเนี้ยว่อนในโซเชียลหรอกนะ ประจานร้านเลยดีกว่า ค่ะ เดี๋ยวฉันเปลี่ยนเมนูให้นะคะ
ฉันว่านะ แกไม่ใช่คนแรกหรอกที่โดนแบบนี้อ่ะ คนแบบนี้เนี่ยต้องโดนสั่งสอนสักหน่อยละ มิว ฉันคิดออกละ ฟังแผนฉันดีๆนะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อพลอยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฉันเป็นเจ้าของร้านนี้นะคะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
คุ้นๆนะคะ เราเคยเจอกันที่ไหนหรือเปล่า
อืม น่าจะร้านคอสเมติกเมื่อเช้าหรือเปล่าคะ ที่เราเดินสวนกันอะฉันจำคุณได้นะ
อ๋อ คุณไปซื้อน้ำหอมเหรอคะ
เปล่าค่ะ ฉันเอาน้ำหอมไปคืน เพราะว่ารู้สึกว่าจะเป็นของปลอมอะ
ใช่ไหม เหมือนกัน ฉันก็คิดเหมือนกันเลยค่ะ ฉันก็ว่ามันปลอมอ่ะ ฉันเอาไปคืนมาขวดนึง
พนักงานร้านนั้นเนี่ยนิสัยแย่มากเลยนะคะ
ใช่
เนี่ยตอนเนี้ยเขาก็โดนไล่ออกไปแล้วค่ะ
โอ๊ยตาย
แล้วตอนเนี้ยเขาก็มาสมัครงานที่ร้านฉัน
โอ๊ยตาย
หลังจากนี้เนี่ยฉันจะจัดการให้เต็มที่เลยค่ะ
ดีค่ะ เอาเลย
เมล มานี่หน่อยสิ
ค่ะคุณพลอย คุณ
ว้าย บังเอิญจังเลยนะคะ คุณพลอยคะ พี่แนะนำนะคะ พนักงานแบบนี้ ควรจะไล่ออกจากร้านไปเลยค่ะ
ได้ค่ะ มิว ฉันไล่เธอออก
แต่คุณพลอยคะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ
หยุดพูดได้ละ แล้วเธอก็รีบไปเก็บของออกจากร้านฉันไป ไปสิ
ค่ะ
ส่วนเรื่องอาหารเมื่อกี้เนี่ยต้องขอโทษด้วยนะคะ คุณอย่าเอาเรื่องนี้ไปลงโซเชียลเลยนะคะ ฉันขอร้องอะ่ะ เอางี้ไหมคะ ฉันจะเลี้ยงไวน์คุณเพื่อเป็นการขอโทษค่ะ
คุณพลอยคงจะกลัวเสียชื่อเสียงร้านนะสินะคะ ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ งั้นคุณสั่งไวน์ที่พนักงานได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ตามสบายนะคะ ขอตัวก่อนค่ะ
นี่ เธอ
ค่ะ
เดี๋ยวเธอไปเอาไวน์ที่ราคาแพงที่สุดในร้านนะ มาให้ฉันขวดหนึ่ง
เอ่อ ที่ร้านจะมีไวน์จากเยอรมันขวดละสามหมื่นบาทนะคะ
เออเออ ฉันเอาอันนั้นแหละ เอามาขวดหนึ่ง
ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ ผมได้ข่าวว่าคุณขโมยไวน์ในร้านอาหาร
ว้ายแต่แล้วคุณตำรวจฉันไม่ได้ขโมยค่ะ
ผมไปรับแจ้งมาแบบนั้นจริงๆ
ไวน์เนี่ยเจ้าของเขาให้ฉันเพราะว่าเขาเสิร์ฟอาหารที่มีแมลงสาบอยู่ในจานเขาก็เลยให้ไวน์มาเป็นการขอโทษ ไม่เชื่อก็เข้าไปถามเจ้าของห้องในสิคะไปไปถามเลย นี่ค่ะคุณตำรวจผู้หญิงคนนี้เขาเป็นเจ้าของร้าน คุณพลอยคะ ช่วยอธิบายให้ตำรวจฟังหน่อยสิคะเขาหาว่าฉันน่ะขโมยไวน์ของร้านไปอ่ะ
คุณใช่เจ้าของร้านใช่ไหมครับ
อืม ฉันมากินข้าวค่ะ
ทำไมพูดแบบนั้นนะคะ เมื่อกี้ยังบอกว่าเป็นเจ้าของร้านอยู่เลยอ่ะ โอ๊ยนี่ค่ะนี่ค่ะคนนี้เป็นพนักงานร้านถามคนนี้ก็ได้ค่ะ
ครับ
เออฉันแค่มากินข้าวกับเพื่อนเองนะคะ
อะไรนะ นี่แกสองคนหลอกฉันเหรอ
ฉันเป็นพนักงานที่นี่ค่ะ เขานั่นแหละค่ะ ที่เป็นคนขโมยไวน์ไปอะ
โอ๊ย
จับได้เลยค่ะคุณตำรวจ
ผมขอเชิญคุณไปโรงพักด้วยครับ
นี่แก